จะกินไหมถ้าไม่กินจะกดยกเลิกตอนเนี้ย
ก็สั่งมาแล้วจะยกเลิกทำไมสั่งมาแล้วก็กิน
ก็เลยบอกไม่กิน
เดี๋ยวฉันจะไปนอนนะ
ไปเลย ไปเลย
นอนก็ได้
หมากะหมาแหละ
ฮะ
หัวก้า
อะไร
มีปัญหาอะไร
ทำไม
โยนหมอนทำไม
โยนไม่เป็นไรหาอะไร
จะกินหรือไม่กินข้าว
ก็สั่งมาแล้วก็กินสิ สวัสดีครับทุกคนโอ้โห นานแล้วใช่ไหมที่เราไม่ได้เจอกันนนท์เนี่ยคือแบบทำงานหนักมากมากมากเลยนะครับช่วงนี้ก็คือไม่ได้มาทักทายทุกคนเลยนะครับวันนี้อานนท์คิดไว้ว่าจะมาแบบ พูดอ่ะกวนตีนปอนอ่ะนิดนึงทำให้ปอนเนี่ย งอนเล่นๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าปอนเนี่ยจะโกรธอานนท์หรือเปล่านะครับทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
One hour later.
หมี สายชาติมันเหรอ
โอ้โหอยู่ไหนโอ้โหตุ้ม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 โต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะ นั่นตัวมาเขาทำไมคนหนูมันไม่นิ่งเลยเนี่ย
จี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  จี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  จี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  หิวข้าว หิวข้าว
ไปเที่ยว
เที่ยวอะไร ไปตอนไหน ดึกแล้ว
กาฟิล
อุ้ยอุ้ย
กาฟิลเป็นอะไรเนี่ย มันไม่ใช่กาฟิลนี่นะ หนูไอรีนไอรีนมาหาป๊าป๊าเร็ว
นั่นอะไรอ่ะ เนี่ยเป็นกล่อง
ขึ้นไปบนบ้านละ เขาจะขึ้นไปบนบ้านแล้วนะ
เขาถามว่านั่นอะไร ในแน่แน่ในกล่องอ่ะ
คอคุณหนูเหรอคอคุณหนูไม่เป็นอะไร นี่ไงคุณหนูเป็นหูเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ดูก่อน
ตีนละ มีดูดิมีทำมันดูมันทำหน้าเหรอ ไอรินขา มันคันเหรอ
คุณหนู คุณหนู
อย่าไปทำมัน สองทุ่มแล้วอ่ะแล้วบีจะไปกินข้าวกี่โมง
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน แล้วบีจะไปเที่ยวไหน
นอนหลับ นอนหลับดีกว่า
สรุปไม่ไปเที่ยวแต่จะหลับ
ไปเที่ยวก็ได้
เอาดี เอาดี
ๆงั้นหลับดีกว่า ไม่หลับดีกว่า
สั่งข้าวไหม
โอ้ทำหลับดีกว่า
สั่งข้าวไหม ฮะ สั่งข้าวไหม
จะไปอาบน้ำแล้ว
คือไม่สั่ง ก็คือจะไม่กินข้าว
ไปอาบน้ำแล้วเนาะหนูเนาะ เดี๋ยวไปไปอาบน้ำนะ
แล้วจะไม่กินข้าวหรือยังไง
อืม
จะสั่งอะไรเขาจะกดสั่งแล้วเนี่ย ฮะ
อะไร ยังจะไปอาบน้ำแล้ว
สรุปจะไม่กินข้าว
กิน กินกาฟิลดิกินไอรินดีกว่า กินไอรินดีกว่า
จะกินอะไรข้าวอ่ะ
กินไอรินจ้ะ คุณหนูป้าป้าเหนื่อย
กินข้าวไหม
ไม่กินจะไปเที่ยวแล้วเนี่ย
ก็ถามว่าจะกินข้าวจะกินไหมจะไหมข้าวอ่ะ
ทำเป็นขึ้น ทำเป็น ก็ซื้อมาสิ
ก็จะล่ะ
ไม่รู้อยากกินอะไรก็สั่งมากินสิ
น่ารำคาญเล่นอยู่นั่นแหละ
นี่น่ารำคาญมากเลยเนี่ย
บีแหละน่ารำคาญ
อยู่นิ่งๆเลย
อะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
ใครกันแน่พูดไม่รู้เรื่องใครจะมาอยากคุยด้วย
เธอนั่นแหละตั้งแต่เช้าแล้วพูดอะไรอ่ะ
เช้าอะไรฉันไม่ได้เห็นทำอะไรเลย
แล้วจะกินข้าวกับอะไร
กินอะไรก็สั่งมากินเลย
ผัดกะเพราไหม
ข้าวไข่ดาวก็ได้
ข้าวไข่ดาว หมายความว่าไงข้าวแล้วก็ไข่ดาวเหรอ
ไข่ดาวก็ได้ไข่เจียวก็ได้ เอาละเอาก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
จะสั่งร้านข้าวไม่ได้สั่งร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
โอ้อ๋อเส้นอะไร
เอาเป็นเกาเหลาไม่เอาเส้น
One hour later.
คุณหนูไม่ได้อาบน้ำกี่วันละ ทำไมไม่ตอบอ่ะ ฮะ
ไม่ตอบ
ทำไมไม่ตอบ
ไม่รู้ ไม่ต้องมายุ่งกับไอรินลูกฉัน
แล้วบีเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไรทำไมไม่พูดกันดี
ก็พูดดีๆเรื่องอะไรก็เขาพูดดีแต่เช้าแล้วถามว่ากินอะไรก็ตอบว่าไงอ่ะ แล้วบีตอบว่าไง
ๆก็ไม่อยากอ่ะ
ไม่อยากก็บอกว่าไม่อยากนี่ แล้วทำไมไม่พูดว่าไม่อยาก จะกินไหมถ้าไม่กินจะกดยกเลิกตอนเนี้ย
ก็สั่งมาแล้วจะยกเลิกทำไมสั่งมาแล้วก็กินน่ะสิ
ก็เลยบอกไม่กิน
สั่งมาแล้วก็กิน
อยู่ๆก็เป็นไรไม่รู้ถามอะไรก็ไม่ตอบตอบไปเรื่อย พูดจาไม่รู้เรื่อง
ใครกันแน่พูดจาไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ต้องมาทำนิสัยอย่างนี้นะ
เธอทำเธอพูดจาไม่รู้เรื่อง
บีอะพูดจาไม่รู้เรื่องเขาพูดรู้เรื่องเขาถามดีๆแล้ว มันจะยากอะไรแค่ตอบว่าไม่หิวแค่นั้น
เดี๋ยวฉันจะไปนอนนะ
ไปเลย ไปเลย
นอนได้
นักอะ มาแหละ
มา
กัวก้า
อะไร
มีปัญหาอะไร
ทำไม
โยนหมอนทำไม
โยนไม่เป็นไรหาอะไร
จะกินหรือไม่กินข้าวอ่ะ
ก็สั่งมาแล้วก็กินสิแล้วแต่
แล้วนี่อะไร
อาหารแมว สั่งมาแล้วทรายแมวอาหารแมว ขนไปไว้นะขนไปเก็บด้วยสั่งมาให้แล้ว
มา ขนเองสิใครบอกให้สั่งมา
เนาะสั่งมาใช้อ่ะ
มาขอโทษเขาก่อน
ขอโทษทำไมทำไมครับขอโทษแก ฉันทำอะไรผิดหรอ
กระบี่พูดไม่ดี
พูดไม่ดีตรงไหน เห็นไหมแมวไป อาหารใหม่แล้วเนี่ยสั่งมาตั้งสองลัง พูดไม่ดีตรงไหน ใครพูดไม่ดี
เออ
ฉันฉันพูดตรงไหนว่าฉันพูดไม่ดีฉันไม่เห็นหลุดออกจากปากไปสักคำเลยว่า ฉันพูดไม่ดีนะ มีไหมไม่เห็นมีเลย
กวนตีนเหรอ
ไม่ได้กวนตีนตีนไม่เคยกวน ตีนไปกวนได้ยังไงฮะ
อีแม่อู้ดีๆแอสรุปจะแดกไหมข้าวเนี่ย
อะไร ฮะ
อย่านะ
อะไร
อ๋อ
ข้าพเจ้าจะลงโทษแก
A few moments later.
ฉันบอกให้แกร้องไห้ไง
แล้วถ่ายคลิปอะไร
คลิปไม่มี
อืมบี
ไม่มีคลิปอะไรเพราะฉันจะแกล้งเลยแกเล่นเฉยๆแกล้งบอกว่า แกล้งบอกว่าพูดไม่ดีใส่บี แล้วจะดูว่าบีจะโกรธจะงอนไหมไง
เหรอ
เออตัวนะทุกคน
พรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันอะไรหรอ พรุ่งนี้วันอะไรนะ วันวาเลนไทน์หรอบีอยากได้อะไรหรือเปล่า
ไม่เอา
วันวาเลนไทน์ก็เหมือนวันธรรมดาทั่วไปใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ก็ ยังไงดีก็มาแกล้งกรุบกริบกรุบกริบก่อนเอ้พรุ่งนี้บีต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เขาแน่นอนเลย
ไม่ บีต้องเซอร์ไพรส์เขา
เอาเด็กๆไปเข้านอนก่อนนะครับนี่นี่นี่เอาเด็กๆเข้านอนก่อนไอตัวดื้อนี่
นิสัยไม่ดี
ไอตัวดื้อเดี๋ยวเอาไอตัวดื้อไปเข้านอนก่อน เฮ้ยใครมาหาฉัน ใครไม่รู้มันติเท้าฉัน
ไปแล้วปิดได้แล้ว
โอ้ยโอเคไปแล้ว ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย Happy Valentine's Day นะครับ
ไปทำการบ้านดีกว่า
บ๊ายบายครับ